ไม่มีเรื่องไหนที่คนไทยจะให้ความสนใจอย่างไม่เสื่อมคลาย เช่นเรื่อง ผี แต่คุณรู้ไหมว่าผีตัวไหนที่ฮอตฮิตเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง จนติดอันดับ Top ห้า ของผีไทยที่อยู่ในใจพวกเราชาวไทยมากที่สุด อันดับ ห้า ผีกระสือ เป็นผีที่รักนวลสงวนตัว เพราะเวลาออกไปหากินจะไปแค่หัวกับไส้ ส่วนตัวจะเก็บไว้ที่บ้านอย่างมิดชิด อันดับ สี่ ผีกระหัง เป็นผีที่ยึดถือวิถีไทย เพราะ accessory ที่ใช้ในการบินออกไปหากิน คือกระด้งฝัดข้าวและสากตำข้าว อันดับ สาม ผีตานี เป็นผีรักสวยรักงาม นุ่งห่มสบายชุดไทยสวยงาม และเอกลักษณ์สำคัญที่สุดก็คือ นางมักจะเช็คอินสิงสถิตที่ต้นกล้วยตานีเป็นประจำ อันดับสอง กุมารทอง เป็นผีเด็กที่มีแต่คนอยากอุปการะเลี้ยงดู เพราะเชื่อกันว่าถ้าดูแลกุมารทองดีๆ จะช่วยให้ทำมาค้าขึ้น ให้โชคลาภทั้งเฮงทั้งรวย
ว้าว
และอันดับหนึ่ง และอันดับหนึ่ง และอันดับ แม่นาคพระโขนง ผีสาวแห่งทุ่งพระโขนงที่กลับมาวนเวียนสร้างอิทธิฤทธิ์ความหลอน เพราะอยากอยู่ใกล้ๆชายผู้เป็นที่รักอย่างพี่มากด้วยความเฮี้ยนและความมั่นคงในความรักนี่เองที่ทำให้แม่นาคและพี่มากเอาชนะใจคนไทยได้ทุกยุคทุกสมัย และปีนี้ จี ที เอช จะขอหยิบตำนานรักแห่งทุ่งพระโขนงกลับมาปัดฝุ่นขึ้นจอหนังอีกครั้งใน พี่มากพระโขนง